เรามีแมวไทย ทำไม
ไอ้ค้าน้ำมันรถกลับด้วยไหม
ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปพี่พีชมาให้แม่ดูดีกว่า ให้เห็นเป็ดด้วย พี่พีชเนี่ย ถ่ายแม่นะ หนึ่งสองสาม ถ่ายบอกแม่
นี่เดี๋ยวนี้แก้มบุ๋มอะแชท
แม่ แม่ที่แถว
แชท นี่แก้มบุ๋มแชท
ฮะ
อ่าได้แม่แก้มบุ๋มแชทกับคุณแม่ด้วยตัวเองเป็นประจำนะครับ
วันนี้ทีมชุดไทยค่ะจับพี่พีชไปไปหาชุดมาให้
อ่านี่กำลังบอกว่า
แม่ว่าหนูไหม ไม่ว่า
แม่ชอบส่งมาว่าอะไร
แม่ชอบส่ง
แม่บอกว่าเมื่อไหร่บุ๋มจะกลับมาจะกินข้าวด้วย
ส่งทุกอย่าง ส่งทุกอย่าง ตอนนี้มีที่ชั่งน้ำหนักใหม่เดี๋ยวเตรียมไปเที่ยวกันใหม่ละ
ใช่แม่ซื้อให้บุ๋มบอกว่าจะได้ไม่ต้องพยายามแบบวัดด้วยตัวเองอะทุกวันเนี้ยเราไปต่างประเทศใช่ไหมเราก็พยายามซื้อที่ชั่งน้ำหนักไปแล้วมันก็เอาไปแล้วลืมหรือบางทีมันก็พัง
แบบทำงาน ประมาณนี้
เขาชอบ
คนนะคะแบบ
ยกอ่ะแล้วกะเอาด้วยตัวเองไม่เคยตรงเลยต้องไปรื้อที่
นี่ของใครเนี่ยด้วยแล้วเหรอ
airport ทุก ตัวจริง
แม่ชมพี่พีทมาเนี่ย
พีทแต่งเก่งอยู่แล้วหรอใช่หรอ ฮะ บอกว่ารักคุณแม่ค่ะ
มีค่ะเดี๋ยววันไป ลาวหนูน่าจะใส่ชุด
ไทยประยุกต์
ไม่ก็ผ้าลาวค่ะ เดี๋ยวดูก่อน
พี่ลงไม่ได้
ใส่ผ้าไทย
พี่อยู่นั่น
เขาคุยกับคุณแม่เองตลอดเลยนะครับ ชัดนะ โอเค